สำหรับ ท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นี่จะเป็นดวงของคุณนะคะก่อนอื่นนะตั้งจิตอธิษฐาน และดูคลิปนี้ให้ดีนะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้สามใบเท่านั้น และเลือกหนึ่งใบ หนึ่งใบนั้นในสามจะเป็นดวงของคุณมาดูกันพลังงานในวันนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง โอเคไหมก่อนรับชมคลิปนี้นะพี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ไว้เพื่อที่จะได้รับพลังงานดีๆไปนะคะสำหรับนะใครยังไม่ได้กดติดตามพี่หมอน้ำหวานกดติดตามไว้ด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะจ๊ะที่รักจ๋าพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลยไหมไปกันเลยมา ตั้งจิตอธิษฐานก่อน สำหรับคนเลือกไพ่ใบแรกนะคะ ดวงของคุณในวันนี้ มีโชคมีดวงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด็กจะให้โชคหนึ่งเหรียญนะคะตะไคร่กุมารใครมีอยู่ขอวันนี้ได้โชคดูใต้ฐานเลข number ให้โชคนะคะใครอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้เด็กเด็กหยิบให้เลยจะมีโชคแล้วก็คุณนะคะมีลูกน้องบริวารในช่วงนี้ลูกน้องบริวารจะทำเงินทำกำไรให้กับคุณและช่วงนี้คุณจะได้เจอลูกน้องบริวารที่ดี นะคะมีดวงมีโชครอเงินวันนี้ได้เงินอย่างแน่นอนนะคะคนเลือกไพ่ใบแรกพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คุณโชคดีนะ โอเคมาดูใบที่สองกันถัดไปคนที่เลือกไพ่ใบที่สอง ว้าว แปดเหรียญรอคอยเงินอยู่ไหมลงทุนธุรกิจดีลงานอะไรไหมวันนี้บอกเลยนะสำเร็จนะลองเงินยื่นเรื่องเอกสารสำเร็จใครทำธุรกิจวันนี้เห็นเงินเห็นกำไรการเงินข่าวดีลงทุนทำอะไรวันนี้เห็นเงินได้เงินเข้ามาตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จและราบรื่นใครมีปัญหาเรื่องการเงินหนี้สินวันนี้จะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้สำเร็จนะโอเคไพ่ใบที่สองพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ โอเคมาดูกันไพ่สองใบออกไปดีมากมาดูใบที่สามดิจะดีไหมมา หนึ่งสองสามใบที่สาม ว้าวใบที่สามหนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นมีโชคมีดวงที่อยู่อาศัยวันเกิดให้โชควันนี้มีดวงมีโชคลาภนะการงานใครรองานไหมจะได้รับข่าวดีนะคะใครมีปัญหากับแฟนคุณจะได้ปรับความเข้าใจกันมีโอกาสดีๆทางการงานเข้ามาแล้วคุณมีปัญหาติดขัดตรงไหนคุณจะแก้ไขได้แล้วคุณจะผ่านไปได้คุณกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในวันนี้งานดี นะคะเงินดีรองานตำแหน่งหน้าที่การงานเป้าหมายหรือวันนี้ต้องการทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือแก้ไขปัญหาเรื่องงานวันนี้บอกเลยว่าสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ และให้คุณโชคดีค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่หมอน้ำหวานก็เปิดไพ่ให้ครบทั้งสามใบแล้วยินดีและเราก็ดีใจมากๆนะคะ พี่หมอก็ดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกท่านในคลิปนี้แปลว่าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยนะคะ ทุกคนเลยแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบายค่ะ